สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซีโร o ทูโปรฟิตพอดแคสครับพอดแคสต์ที่ว่าด้วยเรื่องของบัญชีภาษีสำหรับเจ้าของและคนที่สนใจธุรกิจนะครับผมอยู่กับผมครับพี่น้อมแท็กสปักน้อมครับเล่าแบบสั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือ Podcast Special EP ตอนที่2ครับที่จะมาสรุปนะครับความรู้ทั้งหมดนะครับที่เราพูดคุยกันไปในซีซั่นหนึ่งะครับโดยปกติแล้วเนี่ยต้องมีน้องนุช Zero ่ทูโปรฟมานั่งคุยด้วยนะครับแต่เนื่องจากเป็น Special EP แล้วก็น้อง อยู่ในระหว่างเตรียมซีซั่น2ที่จะมาในสัปดาห์ต่อไปนะครับก็เลยทําให้ผมเนี่ยต้องมาอัดเดี่ยวๆเพื่อที่จะสรุปให้ทุกคนฟังนะครับยังไงก็ตามนะครับฝากติดตามซีซั่น2ที่จะมาถึงในสัปดาห์หน้ากันด้วยนะครับผมโอเคครับเรามาพูดกันต่อในสเปเชียลอีพนี้เลยนะครับหลังจากที่ในส่วนแรกเนี่ยเราจัดการเรื่องการจดการจัดตั้งอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับตอนนี้เราตั้งเสร็จแล้ว ตอนที่6ครับเราเลยพูดถึงในเรื่องของสิ่งที่ควรทําทันทีนะครับหลังจากที่เปิดบริษัทของตัวเองมีอะไรบ้างสรุปแบบสั้นๆไวๆมีทั้งหมด9ข้อนะครับข้อแรกครับเริ่มจากการเปิดบัญชีของธุรกิจนะครับบัญชีที่ว่าคือบัญชีธนาคารเพื่อที่เราจะได้แยกกระเป๋าเงินนะฮะเรื่องส่วนตัวกับเรื่องธุรกิจเนี่ยออกจากกันให้เด็ดขาดเลย ต่อมาครับข้อที่2ครับก็คือเรื่องของการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มถ้าใครยังไม่จดแล้วรู้ว่ารายได้จะไปถึงล้านแปดแน่ๆเนี่ยควรพิจารณาเรื่องนี้ให้ถูกต้องด้วยนะครับพอรู้แล้วนะครับว่าต้องจดยังไงถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยกลับไปย้อนฟังใน Special EP ตอนที่แล้วหรือว่าตอนที่5ที่เราพูดถึงเรื่องของจดแบตได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับเมื่อดูเรื่องของเปิดบัญชี จดแวดเรียบร้อยแล้วนะครับเราต้องทําความเข้าใจสิ่งสําคัญในส่วนที่สานะครับนั่นคือเข้าใจลักษณะของธุรกิจครับว่าธุรกิจเราเนี่ยมันมีวงจรการ้ายยังไงมีกระบวนการแบบไหนบ้างนะครับเวลารับเงินรับยังไงขายแบบไหนขายสดขายเชื่อซื้อของต้องสต็อกยังไงต้องมีเตรียมอะไรบ้างไหมเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจรูปแบบธุรกิจ และเราจะได้ไปทําต่อในข้อที่4นั่นคือเริ่มต้นวางระบบนะครับระบบแรกที่อยากให้วางคือระบบที่เรียกว่าระบบการขายทายัางไงให้ระบบการขายเนี่ยมันมีเอกสารหรือการรับเงินที่ง่ายขายแบบไหนเครดิตกําหนดยังไงพวกเนี้ยตั้งไว้ให้ดีเซร็จไว้ให้เป็นระบบแล้วก็จัดการด้วยว่าเอะเอกสารการขายที่เกี่ยวข้องเนี่ยมันต้องออกอะไรบ้างอ่ะจดแวดต้องออกใบกํากับไหมมีเรื่องของการต้องออกใบแจ้งหนี้ใบอะไรหรือเปล่าเนี่ยก็เตรียมเรื่องพวกเนี้ยให้พร้อมนะครับในส่วนแรกรวมถึงการเก็บเงินด้วย ต่อมาครับก็มาต่อที่ระบบที่2ในข้อที่5ก็คือวางระบบซื้อแล้วก็ค่า้จ่ายให้เป็นระบบการจ่ายเงินธุรกิจครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีปัญหาในช่วงแรกคือว่าเราไม่ได้จ่ายให้เป็นระบบเนาะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะทําให้เป็นระบบเลยจ่ายทุกครั้งต้องมีหลักฐานมีคนตรวจสอบก่อนจ่ายเงินออกไปไม่ควรจ่ายเงินสดไหมถ้าโอนเงินได้ควรจ่ายแบบโอนเงินอันไหนสําคัญต้องจ่ายเป็นเช็คต้องจ่ายเป็นเช็คขีดข้อมเข้าบัญชีธนาคารอะไรแบบนี้พวกนี้เตรียมให้พร้อมครับแล้วก็ ลิสต์ออกมาด้วยว่ารายการซื้อรายการจ่ายหลักๆของธุรกิจเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างและโปรเซสหรือขั้นตอนการจ่ายเป็นแบบไหนก็สรุปหรือจัดก,การตรงนี้ให้ชัดเจนนะครับต่อมาครับหลังจากที่วางระบบเรื่องของการขายการซื้อไปแล้วเนาะอีกเรื่องหนึ่งที่สำหรับคนที่มีแล้วกันนะต้องวางเลยนะครับนั่นคือเรื่องของสต็อกนะครับอยู่ในข้อที่6ใครที่ทําธุรกิจมีสต็อกเนี่ยต้องคุมสต็อกให้อยู่ครับรู้เลยว่ามีการรับแล้วเบิกเท่าไหร่เพราะว่าถ้าสต็อกมั่ว คิดภาพนะสต็อกมั่วเนี่ยมันจะไปมั่วไอ้สองมึกสตัวเมื่อกี้เลยก็คือทั้งซื้อและขายพอซื้อมาปับ๊บไม่เอาเข้าสต็อกขายไปเลยไม่เห็นยอดมูมเมนไม่เห็นของเข้าของออกแบบนี้เกิดปัญหาแน่นอนหรือบางอันรับเข้ามาแล้วซื้อมาลงสต็อกขายแต่ไม่ตัดออกจากสต็อกแบบเนี้ยเราก็นึกว่ามีของขายอยู่ทั้งนั้นระบบตรงนี้ต้องวางให้จอดคล้องก,กันกับเรื่องของระบบซื้อแล้วก็ระบบขายให้เรียบร้อยด้วยนะครับรวมถึงอาจจะต้องมีการ คิดว่าต้องมีการนับสต็อกไหมหรือวางแผนอะไรแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับขนาดของธุรกิจครับว่าเป็นขนาดใหญ่มีสเกลแบบไหนต้องจาัดก,การอะไรแบบไหนบ้างเนี่ยตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องวางแผนแล้วพิจารณาครับพอวางสต็อกเสร็จครับในข้อที่7ก็คือเรื่องของการวางระบบเงินสดอันเนี้ยมันคุยมาทั้งหมดเราคุยถึงเรื่องระบบต่างๆเนอะมันมีเกี่ยวข้อ,ของกับการเก็บเงินการบริหารเงินบ้างแหละแต่ว่าในระบบของเงินสดฮะเก็บเงินยังไงเราจะมีเรื่องของการเบิกเงินไหมสมมุติว่าถ้าลูกน้องเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงิน สามารถเบิกได้วงเงินเท่าไหร่มีเงินที่ต้องไว้ใช้ในธุรกิจแบบจําเป็นต้องควักออกไปใช้ก่อนเนี่ยมันควรจะมีเรื่องของเงินสดย่อยมีเรื่องของการเตรียมเงินสำรองอะไรแบบไหนะยังไงบ้างเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องวางแผนแล้วก็จัดการให้เรียบร้อยนะครับเมื่อวางระบบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เราผ่านมาที่7ข้อแล้วนะเราจะเริ่มเอาระบบทั้งหมดมารวมกันครับนั่นคือเรื่องของการทําบัญชีถ้าระบบเราดีเนี่ยบัญชีเราจะไปรอดนั้นสิ่งที่เจ้าของธุรกิจหรือคนทําธุรกิจทุกคนต้องสนใจคือการทําบัญชี บัญชีที่ว่าแน่นอนนะครับมีนักบัญชีทําให้ด้วยมีนักบัญชีตรวจสอบให้ด้วยแต่ว่าถ้าเราเข้าใจระบบเมื่อกี้วางอย่างเป็นระบบเรียบร้อยนักบัญชีจะทำงานง่ายเมื่อนักบัญชีทํางานง่ายเนี่ยเราจะได้ตัวเลข ในการคิดในการวิเคราะห์ในการวางแผนต่อไปดังนั้นในเรื่องของการทําบัญชีทําความเข้าใจกับมันด้วยแต่ก็ไม่จําเป็นต้องไปลงเองแบบโอ้ฉันต้องรู้เลยว่าซื้อของมาตรงนี้ต้องบันทึกอะไรอันนี้เจ้าของธุรกิจอาจจะไม่ต้องรู้แต่ให้พอเข้าใจว่าหลังจากที่ได้ข้อมูลมาแล้วเนี่ยเห็นตัวเลขที่นักบัญชีลงแล้วเนี่ยมันอ่านข้อมูลออกนะว่าโอเคเนี่ยคือการวางระบบการซื้อแล้วมันทําให้เราเห็นว่าเมื่อมีการซื้อมันบันทึกอะไรเกิดขึ้นมันมีตัวเลขตรงไหนเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือนหรือแต่ละรายการแบบนี้พอจะช่วยให้เราวิเคราะห์แแกกก็จจงาย ของธุรกิจเราได้ง่ายขึ้นครับสุดท้ายครับข้อ9้าเรื่องสุดท้ายสําคัญมากๆคือเรื่องของการยื่นภาษีครับพูดถึงเรื่องภาษีเนี่ยหลายคนก็มักจะบอกว่าอ่ะถ้าจ้างคนทําบัญชีอยู่แล้วก็จ้างยื่นภาษีไปเลยได้ไหมคําตอบคือได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าของสามารถยื่นเองได้หรือมีความเข้าใจเรื่องของภาษีเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงเนี้จะลดลงไปด้วยเพราะบัญชีก็จะดูแค่ภาพรวมของการปิดบัญชีแล้วก็ไม่จําเป็นต้องมาทําเอกสารภาษีให้เราทุกเดือน ดังนั้นถ้าเกิดธุรกิจไหนนะครับคิดว่าตัวเองมีความเข้าใจเรื่องภาษีแล้วก็รู้ว่าภาษีอะไรเกี่ยวข้องกับเราบ้างเนี่ยผมเชื่อว่าสามารถทําเองได้แล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์ใน2แงม่มุมนะครับเรื่องแรกก็คือการลดต้นทุนอย่างที่ว่าไปเรื่องที่2ก็คือเรื่องของคำทำความเข้าใจเรื่องของภาษี น่าจะทําให้เจ้าของธุรกิจหลายคนเนี่ยเข้าใจเรื่องภาษีได้ดีขึ้นนะครับมาถึงตอนที่7กันบ้างน,นะครับตอนที่7เนี่ยเราจะพาไปแตะเรื่องของคนทําบัญชีหรือนักบัญชีกันบ้างแล้วนะครับเราก็จะมีคําถามกันบ่อยๆครับว่านักบัญชีที่เก่งเป็นยังไงหลายคนก็จะตอบว่านักบัญชีที่เก่งเนี่ยคือต้องวางแผนภาษีเก่งด้วยซึ่งอันนี้บอกกันตรงๆเลยนะครับในมุมของพวกเรา serial to profit มองว่านักบัญชีที่เก่งเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องวางแผนภาษีเก่ง แต่ต้องทําให้ถูกต้องตามมาตรฐานหรือกฎหมายทางบัญชีรวมถึงกฎหมายทางภาษีอย่างไรก็ตามครับถ้าเราจะวัดความเก่งของการวางแผนภาษีของนักบัญชีเนี่ยว่าได้ไหมก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ปัจจัยหลักที่เราจะมาเป็นประเด็นในการตัดสินใจเพราะว่าเราอะต้องการข้อมูลที่ถูกต้องทางบัญชีแล้วการวางแผนภาษีที่ดีครับจะวางแผนได้เนี่ยมันอยู่ที่จุดเริ่มต้นก็คือเจ้าของธุรกิจมีความรู้ความเข้าใจ วางแผนระบบให้ดีถ้าเซตระบบให้เป็นระบบที่ดีทั้งแต่ระบบขายซื้อเงินสดเสียสต็อกอะไรพวกนี้มันจะวางแผนภาษีให้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็พูดกันตรงๆนะครับถ้าจะวางแผนให้เป็นจัดก,การให้เป็นเนี่ยต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของมันก่อนนั้นถ้าเจ้าของมีความรู้เรื่องพวกนี้ มันจะทําให้วางแผนได้ดีขึ้นและเมื่อมีความรู้เรื่องพวกนี้จะคุยเขียนบัญชีได้อย่างออกรสชาติก็คือแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ในบางเรื่องที่เราคิดว่าทําได้นักบัญชีอาจจะเสนอแนะมาว่าเฮ้ยแต่อย่างเนี้ยมันอาจจะมุ่นวายในมุมของบัญชีมากเลยนะแม้ว่าจะวางแผนภาษีได้ก็ตามตรงนี้พอมามีการแลกเปลี่ยนหรือการพูดคุยการวางแผนกันครับมันจะทําให้เราวางแผนได้ดีขึ้นสิ่งสําคัญมันเลยกลับมาที่บทบาทของพระเอก นะครับพระเอกที่ว่าคือใครก็คือผู้ประกอบการหรือเจ้าของธุรกิจนั่นเองครับส่วนนักบัญชีเนี่ยให้เขาเป็นพรารองหรือผู้ช่วยแบบเนี้ยจะทําให้ทุกคนทํางานร่วมกันอย่างมีความสุขนักบัญชีก็จะไม่เหนื่อยมากเจ้าของก็จะรู้หนทางหรือวิธีการที่ดีขึ้นด้วยเป็นสิ่งที่พวกเราอยากฝากไว้ในตอนที่7นี้ครับอ่ะมาถึงีกตอนนะครับเรื่องของธุรกิจนะครับพอมาเรื่อยๆอเนี่ยอีกคําถามเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆเลยในการทําธุรกิจก็คือทําไมธุรกิจไม่มีเงินเหลือ ตอนนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกันว่าเงินสดเนี่ยมันคือสิ่งสําคัญในการทําธุรกิจเหมือนกันนะมันไม่ใช่แค่กําไรอย่างเดียวละมันต้องมีเงินสดด้วยเงินสดนะครับไม่ได้หมายถึงเงินในมือเมื่อกี้อย่างเดียวนะครับแต่ยังหมายถึงเงินฝากธนาคารหรือเงินสำรองต่างที่เรามีไว้สําหรับการทําธุรกิจด้วยเพราะว่าต้องแยก2เรื่องนี้ออกจากกันให้ชัดนะครับกำไรกับเงินสดเป็นคนละเรื่องกันนะครับกำไรเนี่ยเราพูดถึงรายได้หักด้วยค่าใช้จ่ายส่วนเงินสดเนี่ยมันคือ cash on hand หรือเงินในมือกําไรอาจจะเกิดขึ้นได้ครับถ้าคุณขายเชื่อ อ่านึกออกไหมฮะถ้าเราทําธุรกิจขายเสื้อเงินยังไม่มาเนาะแต่รายได้มาแล้วดังนั้นกําไรเกิดขึ้นครับรายได้มากกว่ารายจ่ายเกิดกําไรแต่ถ้าเก็บเงินไม่ได้แปลว่าเงินสดยังไม่มีดังนั้น2เรื่องนี้ต้องแยกจากกันให้เด็ดขาดการบริหารเงินสดมันเลยสําคัญมากมาก นอกจากกำไรที่เจ้าของธุรกิจจะดูแล้วนะครับเงินสดในมือคงเหลือเนี่ยมาเป็นสิ่งที่บอกว่าธุรกิจของเราเนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีอยู่ครับนี่เทคนิคในการบริหารจัดการเงินสดเนี่ยมนมีอะไรบ้างน,นะครับก็มีหลักการอยู่สําคัญนะประมาณ3ข้อนะครับข้อแรกนะครับก็คือเรื่องของการเก็บเงินสดนะครับเงินสดเข้าให้ขายแล้วได้เร็วต้องเก็บเงินไว้ด้วยอันนี้สําคัญเก็บเงินให้ได้ขายเร็วเก็บไววางแผนเรื่องของเครดิตเทอมวางแผนเรื่องของการเก็บเงินให้ดี นะครับอันที่2เงินสดออกเงินสดออกจะตรงข้ามกับเงินสดเข้าทํายังไงครับให้มันเงินสดออกช้าลงแต่ว่าไม่ใช่ช้าลงแบบไปเบี้ยวหนี้เขานะครับช้าลงแบบไม่ผิดนัดจ่ายตามเครดิตเทอมที่เขามีหรือว่าบางทีถ้าเป็นเจ้าประจำเนี่ยเราขอเครดิตเทอมเขาเพิ่มได้ไหมเพื่อเราจะได้ขยายเวลานะอันนี้ก็สามารถทําได้รวมถึงการจ่ายต่างๆจ่ายให้เป็นระบบเซตวันจ่ายทําทุกอย่างให้ดีมีระบบเรื่องของการจ่ายเงิน ประจำวันที่เท่าไรมีระบบการเบิกจ่ายที่ชัดเจนแบบนี้ก็จะทําให้เงินสดออกอย่างช้าแต่ว่าออกแบบมีระบบอันสุดท้ายครับคือเรื่องของเงินเหลือครับเข้าแล้วเข้าเร็วออกออกช้าเงินที่เหลือในมือแน่นอนก็ต้องมีให้เพียงพอด้วยนะครับไม่ใช่ว่าออกช้าแต่ไม่มีเงินจ่ายแบบนี้ก็จะพังหรือเข้าเร็วแต่เอาไปใช้อย่างอื่นหมดแบบนี้ก็ไม่ดีดังนั้นบริหารจัดการเงินเหลือตรงนี้ให้มีพอสำหรับการใช้ใจ่ายด้วยถ้าเป็นไปได้อย่างน้อยควรมีพอสําหรับการจ่ายเนี่ยสัก 2- 3สเดือนสําหรับการรอเงินเข้า เวลาเราให้เครดิตเขาแล้วก็ไว้สำรองจ่ายเรื่องอื่นด้วยเพราะว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เราต้องจ่ายเป็นเงินสดหรือจ่ายเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นพวกแบบค่าเช่าค่าแรงอะไรพวกนี้ก็อย่าลืมสำรองเงินตรงนี้ไว้เพิ่มเติมด้วยนะครับจะทําให้เราดีที่สุดนั้น3ข้อสำคัญครับเงินเข้าเข้าให้ไวเงินออกออกให้ช้าแล้วก็มีเงินเหลือเพียงพอต่อการใช้ใจ่ายด้วยนะครับผม เอาละครับเราเดินทางมาถึงตอนที่9กันแล้วนะครับอันนี้เราพูดถึงเรื่องของไม่ต้องจบบัญชีแต่ก็วางแผนภาษีเองได้ฉบับเจ้าของธุรกิจเจ้าของธุรกิจหลายคนนะครับถามว่าจะวางแผนภาษียังไงเนาะอย่างที่เคยคุยไปในตอนสรุปนี่แหละที่บอกว่าเฮ้ยเราจ้างนักบ,บัญชีเก่งๆมานักบ,บัญชีจาเป็นต้องวางแผนภาษีแต่ว่าอย่างที่พวกเราเห็นตรงกันนะครับทั้งผมและน้องนุชเนี่ยก็มองว่าสิ่งสําคัญคือเจ้าของธุรกิจเนี่ย ควรจะต้องวางแผนหรือว่าจัดการภาษีเองได้สิ่งที่ต้องรู้มีอะไรนะครับการวางแผนภาษีเนี่ยสำคัญตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าต้องรู้หมดเข้าใจหมดแต่ว่าต้องรู้เบื้องต้นกับว่าธุรกิจของเราเนี่ยมาเป็นธุรกิจประเภทไหนแล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับภาษีอะไรบ้างภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเนี่ยโดยทั่วไปแยกแบบง่ายๆนะครับจะมีอยู่สมเรื่องในวงจรธุรกิจครับมันจะดูจากตั้งแต่อันดับแรกคือเรื่องของภาษีเงินได้ ภาษีเงินได้ง่ายหน่อยครับตรงที่เขาจะบอกมาเลยครับว่าเราต้องเสียภาษีเงินได้อะไรในรูปแบบที่เราเลือกถ้าคุณทําธุรกิจในรูปแบบบุคคลธรรมดาภาษีที่คุณต้องเสียนะครับก็คือภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาแต่ถ้าเกิดคุณทําธุรกิจในรูปแบบนิติบุคคลก็แน่นอนครับว่าภาษีที่เราต้องเสียคือภาษีเงินได้นิติบุคคลนั่นเองงนั้นตรงนี้มันกําหนดมาให้ชัดละซึ่งเราก็ต้องไปศึกษาต่อว่าโอเคถ้าเกิดฉันเป็นบุคคลธรรมดาภาษีเงินได้บุคคลธรรมดามันคํานวณจากอะไร เงินได้สุที่เป็นแบบไหนนะครับวิธีการคิดคำนวณเป็นแบบไหนหักเมาส์หักจริงอะไรแบบนี้ก็ไปลงรายละเอียดของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาถ้าเป็นนิติบุคคลก็ต้องรู้ว่าอ๋อมันจะมีเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายจริงเนาะมันจะมีเรื่องของการคำนวณกําไรทางภาษีซึ่งมันจะมีเรื่อง,องคนนางา่าใช้จ่ายต้องห้ามมีรายได้บางอย่างห้ามขายต่ํากว่าราคาตลาดอ่าทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ก็จะทําให้เราเนี่ยวางแผนจัดก,การได้ดังนั้นทารู้รูปแบบภาษีเงินได้จะไม่ยากเราก็ไปศึกษาภาษีเงินได้ประเภทนั้นหลายคนที่ยังไม่เป็นธุรกิจนะครับยัง หรือเป็นห้างหนส่วนเนี่ยก็สามารถทําแค่ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาก็พอเพราะว่ามันเป็นภาษีที่เกี่ยวกับเราก็หยุดแค่ตรงนั้นก่อนก็ได้ยังไม่จาเป็นต้องก้าวข้ามไปในส่วนของภาษีเงินได้ทิบุคคลจนกว่าเรามองว่าเราพร้อมแล้วเราคิดว่าควรจะต้องเริ่มกนะ้าวแล้ว อันเนี้ยก็ค่อยๆเริ่มต้นมาศึกษาก็จะเปรียบเวลาไปได้นะครับตัวที่2องภาษีที่เกี่ยวข้องแน่นอนนะครับนั่นคือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มเราจัดมาเป็นตอนแยกต่างๆในซีโร o ทูโปรฟิตพอร์ตเลยเพราะว่าเรื่องของแวดเป็นเรื่องสําคัญมากๆที่ธุรกิจต้องรู้สิ่งที่ต้องรู้เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะว่าแวดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ต้องจดทะเบียนให้ถูกต้องแล้วก็ถ้าทําไม่ถูกต้องเนี่ยค่าปรับเบี้ยรปรับหรือโทษของมันเนี่ยค่อนข้างสูงดังนั้นแวดเป็นเรื่องสําคัญที่เจ้าของธุรกิจต้องทําความเข้าใจสิ่่่งงทีีต้้้ออเเขขาาาใใจจมะไร,ะรว อันดับแรกเราต้องจดแบบหรือเปล่าถ้าธุรกิจเราต้องจดแบบก็จดให้ถูกต้องพอจดให้ถูกต้องเสร็จเรียบร้อยนะครับเราต้องทําเอกสารหลักฐานต่างให้ถูกต้องเราไปศึกษาต่อครับว่าอ,อ๋อใบกํากับยังไงเวลาซื้อต้องมีใบกากับแบบไหน ถึงจะสามารถใช้ภาษีซื้อได้เราต้องรู้ว่าต้องทํารายงานอะไรบ้างต้องลงรายงานแบบไหนรายงานรีพอร์ตต่างๆเก็บเอกสารยังไงให้เรียบร้อยเรื่องพวกนี้มันก็จะทําให้เราเข้าใจมากขึ้นแล้วก็พอคุณแม่นเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยข้อดีของมันนะครับสาหรับคนที่ทําธุรกิจเลยมันจะทําให้คุณง่ายขึ้นในการจัดก,การภาษีเงินได้ด้วยเพราะว่าคุณจะต้องไปลงรายละเอียดของเอกสารต่างๆพวกนี้แล้วงนั้นทําความเข้าใจ2เรื่องนี้ควบคู่กันไปได้เลย เรื่องสุดท้ายครับเป็นเรื่องภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเหมือนกันนะครับสำหรับธุรกิจที่เกี่ยวข้องมากหน่อยน่าจะเป็นส่วนที่เป็นนิติบุคคลก็คือการจ่ายเงินครับหรือว่าภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อเรามีการจ่ายเงินหน้าที่ของเราต้องรู้ครับว่าจ่ายค่าอะไรต้องหักไว้เท่าไหร่เช่นบางทีเราจะจำไปเลยครับว่า ถ้าเป็นบริษัทนะเราจดบริษัทแล้วเนี่ยจ่ายค่าเช่าให้ใครก็ตามเนี่ยต้องหัก5%แบบนี้เราก็จะจําได้ว่าอ๋อต่อไปถ้ามามีการจ่ายค่าเช่าต้องหักไว5้5%ให้ถูกต้องแต่ในทางกลับกันครับอันนี้รู้ว่านิดนึงก็คือว่าถ้าเราทรําธุรกิจในรูปแบบที่เป็นเซอร์วิสหรือบ,บริการเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรามีรายได้เรามักจะถูกเขาหักภาษีห้ที่จ่ายไว้ด้วยพอเราถูกหักไว้ครับหน้าที่ของเราคือก็ไปเก็บใบหักหน้าที่จ่าย หรือเอกสารที่เรียกว่ามาตรา50ทวีนะครับไอใบนี้มันเป็นใบที่ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานเพื่อที่เราจะเอายอดไปหักออกจากภาษีเงินได้ที่คิดได้ทั้งปีความสัมพันธ์ของภาษีหักด้จ่ายเนี่ยมันคือภาษีเงินได้ตัวหนึ่งครับที่มันมีการจ่ายล่วงหน้าไว้หน้าที่ของผู้เสียภาษีก็คือว่าคุณต้องรู้ว่าคุณจ่ายล่วงหน้าไว้เท่าไหร่คุณก็เอายอดตรงเนี้มาหักออกจากภาษีที่คิดได้ในแต่ละปีอันนี้คือฝั่งของคนที่ถูกหักเนาะส่วนของฝั่งคนที่หักครับหน้าที่ก็คือว่าต้องรู้ว่าจ่ายแล้้วตอองหกะไร หักเสร็จแล้วให้ใบกับคนที่ถูกหักไว้เขาก็มีหน้าที่เอาไปเก็บแล้วก็คำนวณภาษีส่วนเรามีหน้าที่นําส่งให้สัมภาระเฉยเพื่อทําหน้าที่ให้ครบถ้วนถูกต้องภาพรวมของเรื่องนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าคุณเข้าใจเรื่องพวกนี้เบื้องต้นเนี่ยคุณก็จะสามารถออกเอกสารต่างๆได้ถูกต้องตามที่กฎหมายกําหนดคุณก็จะรู้ว่าโอเคนี่เกิดการขายขึ้นเนาะเมื่อมีการขายถ้าเราส่งสินค้าไปหาลูกค้าอย่าลืมไม่ใช่แค่ใบส่งของละถ้าเราจดแวดต้องมีใบกับภาษีด้วย เวลาซื้อจากคนอื่นครับถ้าเราจดแวตแล้วเขาจดแวตอย่าลืมก็ต้องไปขอแบมกับภาษีเขาด้วยเอกสารพวกนี้ต้องมีให้ครบเวลาเรามีการจ่ายเงินครับถ้ากรณีไหนก็ตามมีการจ่ายเงินแล้วต้องการหลักฐานพิสูจน์ในเรื่องของภาษีเงินได้ก็ต้องขอผู้ใบเสร็จรับเงินหรือเอกสารต่างๆไว้ด้วยรวมถึงถ้าเราจ่ายเงินต้องหักภาษีเขาเราก็ต้องหักให้ถูกต้องด้วยซึ่งพอเราเข้าใจเรื่องของภาษีพวกนี้นะ เราก็สามารถจะวางแผนเรื่องของระบบบัญชีได้ดีขึ้นเราก็จะรู้ว่าอ๋อเฮ้ยภาษีแต่ละปีที่เราจ่ายเนี่ยมันเยอะมันน้อยแค่ไหนมันจะลดได้ยังไงจากระบบที่เราทําอยู่มีอะไรผิดพลาดบ้างหรือมีอะไรที่ต้องแก้ไขบ้างเราก็ไปปรับจูนแก้ไขตามนั้นได้เลยนะครับมันก็จะพาไปสู่ความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเมื่อเรารู้เรื่องภาษีเราจะวางแผนในเรื่องของบัญชีได้ดีขึ้นในมุมของเบงครับอยากเน้นเพิ่มเติมเรื่องหนึ่งเลยสําหรับคนที่ต้องการวางแผนภาษีธุรก,กิจสิ่งสาคัญหรือโจทย์สาคัญขอ,ของการวางแผนธุรก,กิจนะครับ ไม่ใช่วางแผนให้เสียภาษีน้อยที่สุดแต่ต้องวางแผนให้ธุรกิจมีกำไรมากที่สุดดังนั้นถ้าจ่ายภาษีเยอะหน่อยแล้วลดค่าใช้จ่ายตัวอื่นได้ก็ไม่ได้แปลว่าเรากำลังทำผิดอยู่เพราะสุดท้ายแล้วกำไรของธุรกิจเราเพิ่มขึ้นดังนั้นอย่าลืมคิดถึงประเด็นนี้ด้วยนะครับผมเอาละครับเดินทางมาถึงตอนสุดท้ายนะครับสรุปตอนสุดท้าย EP 1 0นะฮะของ Zero to Profit Podcast แล้วนะครับเป็นชื่อตอนที่ ฟังแล้วดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับนั่นคือพูดถึงเรื่องการเจ๊งนะครับหรือว่าเจ้านะครับเจ๊งก็คือธุรกิจจบเจ้าก็คือธุรกิจเราแบบเสมอตัวนะพอจะไปต่อได้คือคนทําธุรกิจครับอาจจะไม่ความสัมพันธ์กับเรื่องนี้เลยครับถ้าคุณไม่ความสัมพันธ์เรื่องของบัญชีหลายคนทาธุรกิจโดยที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีกำไรเท่าไหร่ดังนั้นตอนนี้เป็นตอนสําคัญที่เราอยากให้ทุกคนรู้ว่าเราควรทําบัญชีด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องก่อนเป็นอันดับแรก พอเราทาบัญชีที่ถูกต้องครบถ้วนด้วยข้อมูลที่เรามีจากตอนต่างๆที่เราฟังมาวางระบบไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากนั้นครับเราจะมีงบการเงินครับที่สะท้อนข้อมูลตามข้อเท็จริงนะงบการเงินคืออะไรนะครับมันก็จะมีตั้งแต่งบกําไรขาดทุนครับบอกว่าเรามีกําไรเท่าไหร่รายได้เรามากกว่าค่าใช้จ่ายหรือเปล่าถ้าเราลงรายการครบบันทึกทุกอย่างครบเราจะเห็นตัวเลขนี้นะครับเราจะรู้ว่ากําไรที่แท้จริงเป็นเท่าไหร่หลังจากนั้นค่อยไปวางแผนเรื่องของภาษีจัดการอะไรพวกนี้ตามกันทีหลัง อันที่2ก็คืองบแสดงฐานะการเงินนะครับนอกจากเรื่องของกําไรแล้วสิ่งสําคัญก็คือว่าเราต้องรู้ว่าฐานะการเงินเราเป็นยังไงเรามีสินทรัพย์มากกว่านี้สินหรือเปล่านะครับความมั่งคั่งของธุรก,กิจมันมีใช่ไหมคือพอเปอิดงบแสดงฐานะการเงินขึ้นมาเนี่ยหรืองบดุลขึ้นมาเนี่ยปรากฏว่านี่มีเยอะมากเลยสินทรัพย์มีน้อยแบบเนี้ยธุรกิจก็มีความสันคลอนเนอะว่าแบบต้องหาเงินมาจ่ายหนี้แล้วเ็าจะจ่ายหนี้ไหวหรือเปล่าแต่อีกอันนึงที่เราต้องมองครับก็คือเรื่องของเงินสดครับเ,รงงเงินสดของเราเนี่ยมันมีมากกว่าไหม คือเงินเข้ามากกว่าเงินออกเงินเหลือมีพอใช้จ่ายอย่างโควิดมาเนี่ยหลายธุรกิจเนี่ยไปไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ไม่มีกําไรแต่เป็นเพราะว่าเขาไม่มีเงินสดมันเลยทําให้ไม่มีเงินไปจ่ายพอไม่มีเงินไปจ่ายมันก็ไม่สามารถทําให้เกิดรายได้คิดง่ายๆนะครับอย่างเช่นธุรกิจร้านอาหารสมมุติวันนี้ไม่มีเงินจะจ้างลูกน้องจ่ายอะไรจะซื้อวัตถุดิบจะใช้อะไรพอมันจ้างลูกน้องไม่ได้ไม่มีคนทํางานไม่มีของก็ไม่สามารถก่อให้เกิดรายได้ได้ ดังนั้นเงินสดก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ต้องดูด้วยว่าธุรกิจเราไปต่อได้ไหมธุรกิจที่ดีต้องไปต่อได้ทั้ง3เรือนะครับกำไรต้องมีนะครับสินทรัพย์มากกว่านี้สิทธิมีความมั่นคงมั่งคั่งนะครับแล้วก็สุดท้ายเงินสดครับต้องมีหมุนเวียนเพียงพอที่จะทําให้ธุรกิจไปต่อได้นะครับเป็นการวัดผลธุรกิจแบบง,ง่ายๆลองเช็คดูแต่ทั้งหมดทั้งมวลฮะถ้าเราจะรู้อะไรพวกนี้เราต้องมีข้อมูลบัญชีที่ถูกต้องนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดครับสรุปฝากไว้นะครับสิ่งสําคัญสำหรับคนทำธุรกิจในพอดแคสต์สเปเชียลอีพีตอนนี้ก็คือว่าสิ่งที่เจ้าของธุรกิจมือใหม่ต้องรู้นั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกนะครับอยากให้เริ่มต้นอย่างถูกต้องรู้ก่อนว่าเราทําธุรกิจทุกวันนี้เนี่ยมันเหมาะกับรูปแบบแบบไหนเป็นบุคคลธรรมดาเป็นนิติบุคคลควรต้องจดบริษัทไหมเราต้องไปจดอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับภาครัฐหรือเปล่าเช่นจดแวดจดทะเบียนพาณิชย์พอเริ่มที่ความถูกต้องแล้วเนี่ยเราไปต่อได้ง่ายครับเราก็จะ ทำบัญชีหรือทำข้อมูลทางบัญชีเนี่ยให้เป็นระบบนะคำว่าบัญชีเนี่ยถ้าแบบหลายคนบอกอุย้ยต้องทำตามกฎหมายบัญชีเลยหรือเปล่าอาจจะไม่ไหวก็อย่างน้อยทำบัญชีให้เรามีข้อมูลเอกสารครบถ้วนรู้ว่ารายได้เป็นเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายมีแค่ไหนกำไรแบบไหนเห็นตัวเลขที่จะทำให้เราตัดสินใจในการวางแผนธุรกิจได้ว่าควรจะต้องลงทุนเพิ่มควรจะต้องชะลอก่อนหรือควรจะต้องโฟกัสตรงไหนอันเนี้ยสำคัญมากๆนะครับ ต้องมีข้อมูลที่ถูกต้องในการตัดสินใจเริ่มถูกมีข้อมูลถูกแล้วการจัดการอันดับต่อมาก็คือเรื่องของการจัดการเงินละเมื่อคุณรู้ข้อมูลที่ถูกต้องคุณจะวางแผนเงินยังไงให้ดีกำไรที่มีทำไงให้เงินสดพอไหมนะครับมีกําไรอย่างเดียวไม่พอแน่ๆนะครับสิ่งที่ต้องมีด้วยก็คือมีเงินสดเงินสดเงินเข้าเงินออกจัดการแบบไหนยังไงแล้วก็เงินเหลือที่เหลืออยู่เนี่ยมันพอแค่ไหนมันพอเกินไปหรือเปล่ามันคุณเอาไปลงทุนเพิ่มหรือเปล่าตรงนี้ถ้ารู้ก็จะตัดสินใจได้ดีขึ้น แล้วก็ข้อสุดท้ายครับแน่นอนนะฮะถ้าไม่พูดก็ไม่ได้นะครับนั่นคือเรื่องของภาษีครับภาษีเนี่ยมันมีความสําคัญมากๆแล้วก็มันมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรามากแต่จะวางแผนภาษีให้ดีครับสามสเต็ปเมื่อกี้มันควรจะต้องผ่านก่อนในมุมผมเองเลยเนี่ยผมเชื่อว่า3มอันเนี้ยมันคือสิ่งที่ทําใหเราวางแผนภาษีได้ดีขึ้นเพราะถ้าคุณมีตัวเลขมีข้อมูลมีการตัดใจที่ถูกต้องตัวเลขในการจัดการภาษีคุณจะออกมาว่าเฮ้ยถ้าทําแบบนี้เซฟภาษีได้เท่าไหร่ แล้วมันควรทําแล้วมันคุ้มค่าหรือเปล่ามันจะทําให้คุณตอบโจทย์ได้แล้วก็ทั้ง4ข้อนี้ครับไม่ใช่ว่าทําแล้วทําเลยก็ต้องคอยวนมาเรื่อยๆในแต่ละรอบแต่ละปีแต่ละงวดอะไรก็ตามครับที่เราตั้งใจไว้เราก็คือต้องกลับมาทบทวนมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ถ้าทําได้ทั้ง4ข้อนี้นะครับเราจะรู้เลยว่าข้อมูลทางบัญชีสัมพันธ์กับเรื่องของการเงินแล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องของการวางแผนภาษีครับอ่ะสุดท้ายทิ้งท้ายไว้ฮะอันนี้น้องนุษฝากไว้ครับก่อนจากกันครับ เขียนมาให้ผมเลยผมอยากฝากทุกคนไว้แบบนี้นะครับเป็นคําพูดแทนน้องนุชเลยถ้าเราอยากเริ่มธุรกิจอย่างสตองอย่าลืมสตาร์ทด้วยการทําบัญชีก่อนจะไปต่อที่วางแผนภาษีและการเงินหวังว่า Zero to Profit s p e e i a l EP นี้นะครับรวมถึงในซีซั่นหทั้งหมดที่เราทำมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อ คุณผู้ชมนะครับทาง YouTube แล้วก็คุณผู้ฟังทางพอดแคสต์ด้วยนะครับผมถ้ามีตอนไหนอยากให้ทำเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้นะครับก็ฝากติดตามนะครับซีโร่ทูโปร o ิตพอดแคสต์นะครับได้ทุกแอปพอดแคสต์ที่คุณใช้ฟังนะครับถ้าใครชอบดูแบบวิดีโอนะครับก็สามารถดูได้ทาง YouTube c h anel t a ็กปักหนอมนะครับถ้าใครอยากติดตามน้องนุชนะครับฝากไปด้วยนะครับที่เพจซี o ร r ทูโปรฟิตนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่หนอมแท็กปักหนอมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ใน t Zero ซีโร่ทูโปรฟิตพอดแคสต วันนี้สวัสดีครับ